เห็นตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับ แต่วันนั้นรีบไปทำธุระเลยย้อนกลับมาวันนี้นะฮะ นี่ครับ คอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ออกมาในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ Festive Celebration Johnnie Walker Black Label The Carry Case นะครับทำไมเรียกว่า Carry Case นี่มันมีสายนะครับ สายสะพายเป็นหูหิ้วนะครับ จะพกพาไปไหนสะดวกสบายนะครับ จะไปปาร์ตี้นะครับ หรือจะไปต่างจังหวัดนี่ก็ได้เลยนะครับ ข้างในก็จะมีเจ้าตัว Black Label อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวจัดเลยดีกว่าครับ เออแต่ตัวนี้มัน เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ไม่น่าจะพอสำหรับผมนะครับ นี่จัด หนึ่ง ลิตรไปเลยนะครับ ตัวนี้ หนึ่ง ลิตรนะครับ ไป มาแล้วครับนี่เป็นไง
ผมได้อะไรมาเลยอ่ะ
ฮะคอลเลกชันใหม่เว้ย
โอ้ โหเจ๋ง
อ่าหิ้วหิ้วหิ้วได้ด้วย
ให้ฮิวได้ด้วยอ่ะ
สะดวกเลย คืนนี้ยาว มา เดี๋ยวพี่ชงให้กินดีกว่ามา
จัดไปได้เลยครับพร้อม
เฮ้ มาแล้วมา อ่ามา
เอา on the rock เลยพี่อม
เอา on the rock ดิ
โอ
ของดีต้องจัด on the rock มา cheers
้ ได้ครับ อืมมันปลื้ดมากอะพี่ทอม
อืม เฮ้ยยังไง
โอ้แล้วอยากจะบอกแล้วอยากจะรู้เลยจริงๆว่าไอ้ตัวเนี้ยพี่ทอมเขาจะไปหาซื้อได้ที่ไหนล่ะตอนเนี้ย
อ่า โอ้โหที่ไหนก็มี
จริงเหรอ
เออ เออ แล้วนี่นะ
ครับ
เขามีตัว limited ออกมาด้วย
อ่ามี limited ด้วย
นะครับใช่เคยกินไอ้นี่ไหม Double Black
แล้วก็เคยครับเคยลองหน่อย
อ่าโกโกอ่ะ
โกยังไม่เคย
อ่า แล้วมี blue
ต้องไปหาซื้ออุ้ยมี blue ด้วย
blue ด้วยใช่ เป็นตัว limited เลย แล้วก็ของมีจำกัดด้วย
โอ้
รีบ ๆ เลยนะ
รีบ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 
เฮ้ย
อืม